สวัสดีครับ อยู่กับผม mythdrgn อีกเช่นเคย จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำการแนะนำเกม Marvel Rivals กันไปคร่าวๆเนาะว่าเป็นเกมอะไรแนวไหนเล่นยังไง วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาจัด tier ตัวละครนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นในช่วง Alpha แล้วก็ Close Beta ของเกมกันมา แต่วันนี้เนี่ยมันพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่จะมาร่วมจัด tier ในครั้งนี้ด้วยนะครับผม โดยที่เพื่อนคนนี้เนี่ยเป็น main tank นะครับที่จบอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะครับในช่วง Closed Beta ก็สวัสดีครับกิติพัฒน์
อ่าสวัสดีครับผมกิติพัฒน์ครับเป็นดูโอของบิดากอนนะครับผมเล่นตำแหน่งแทงครับ
อ่าแบบว่าเล่นเล่นตัวอะไรบ้างครับแบบว่าหลักๆ
<coughs> อ่าเล่น Venom ครับตัวเดียวครับ
<laughs> ไอสัตว์คือตัวละครมีสามสิบตัวมึงเล่นตัวเดียว
อ๋อไม่ก็มีตัวอื่นบ้างแต่ว่าตัวที่อากาศที่เล่นก็เป็น Venom นี่ก็ได้เข้าขากัน
อ่าสไปเดอร์แมน Venom ลอยคูเลต
ตำรอตำรอนี่
อ่าโอเคก็ผมเนี่ยจะเป็นคนที่เล่น ดี พี เอส ใช่ไหมเล่นตำแหน่งตัวยิงๆเยอะก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแทงขนาดนั้นซึ่งไอ้พัดเนี่ยมันเล่นตัวแทงเยอะเนาะก็อาจจะมาเสริมๆตรงนี้นะครับในข้อมูลที่มันครบถ้วนกัน แต่อันนี้ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครที่แบบว่าที่เขายังปล่อยไม่ครบเนาะอย่างตอนเกมเปิดเนี่ยเขาบอกว่าจะมีตัวละครทั้งหมดสามสิบสามตัวใช่ไหมไอ้พัดใช่ไหม
ใช่ครับสามตัว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีที่รีวิวออกมาก็คือรวมทั้งที่อยู่ในเกมมาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในเกมเนี่ยประมาณยี่สิบแปดตัว ก็คือขาดอีกห้าตัวที่เขายังไม่ได้ประกาศ
ถูกครับถูกครับ
ก็คือวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับผมก็คร่าวๆเนี่ยมันมียี่สิบแปดตัวโดยที่ไอ้สี่ตัวหลังเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็อาจจะอยู่ในช่วงพูดคุยกันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าใส่เข้ามาใน tier เนาะเพราะว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์การเล่นเอ้ยไม่ใช่สี่ตัวห้าตัวเดพาร์ทมีกัปตันอเมริกาด้วยเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่มีกัปตันด้วย
อ่าห้าตัวหลังนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทีละตำแหน่งเลยดีกว่าอ่าโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการเรียงตำแหน่งของ tank ดี พี เอส แล้วก็ support ไว้นะครับแบบว่าครบถ้วนเลยเดี๋ยวเราจะมาจัดไปทีละหมวดโดยที่เริ่มจากแท้งก่อนเอ่อ part นี้เนี่ยพัทก็จะรู้เยอะหน่อยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว ดี พี เอส อันนี้ก็ผมจะรู้เยอะกว่าพัทนิดนึงส่วนสุดท้ายนี้ก็คือเป็น support ทั้งผมและพัทก็แทบไม่ได้แตะกันเลยนะครับก็อาจจะเป็นการแบบว่ามีความเห็นร่วมกันเนาะจากเพื่อนร่วมทีมที่เราได้ประสบพบเจอมาประมาณนี้อ่ะโอเค
นะครับ
ไปเริ่มกันที่ตำแหน่งแท้งตัวแรกก่อนเลยครับ Doctor Strange ครับผมตัวนี้ว่าไงครับคิตตี้พี
อ่าอันนี้มองผม Doctor Strange นี่ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งเลยครับผมไม่ได้ไม่มีคำถามอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากตัวนี้เก่งแต่อย่าไปถึงขั้นโกงเพราะว่ามันมีตัวที่มันมีตัวที่ค่อนโกงอ่ะจะเป็น Venom แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงก็คือ Strange เนี่ยความเก่งของ Strange ก็คือจะอยู่ที่ damage ที่ค่อนข้างจับต้องได้แล้วก็หวังพึ่งได้แล้วก็เป็นตัวโล่เป็นแบบว่าเป็นแทงที่พาเพื่อนดันไปข้างหน้าได้แล้วก็มี skill บินที่มันสามารถเคาน์เตอร์อ่า ulti Hela ได้ก็คือ เวลา Hela ulti เนี่ยมันจะอยู่บนฟ้าใช่ไหมเราเล่น Sent อ่ะแล้วก็กด shift ให้เขาบินแล้วเราก็เอาโล่อะไปรับ ulti Hela มันจะรับได้ประมาณน่าจะห้าลูกอ่ะเออก็เสียเวลา ulti Hela ไป burn ได้เยอะอยู่ ใช่ก็อีกหนึ่งความเก่งของ Strange ก็คือ ulti ของมันที่แบบว่าค่อนข้างมี Impact ต่อ teamfight แล้วก็พลิก fight ได้เลยแล้วก็มี portal ที่ skill นี้อาจจะไปดูเป็น skill cooldown นานแต่ว่าถ้าใช้ในเวลาที่แบบ contest point อะไรเงี้ยเออคือมันเก่งมากๆมันเติมเติมได้เร็วมากๆ skill นี้ใช่
อ่าแล้วแบบว่าถ้าเป็นในเรื่องของ ulti เนี่ยมันทำอะไรได้เผื่อบางคนไม่เคยเล่นไงพัด
อ่าไม่เคยเล่น ulti ของ Strange เนี่ยเขาจะเปิดสร้อยอากาโมโตะอ่าเป็น Time Stone ก็จะหยุดเวลาไว้เขาก็จะแยกวิญญาณออกจากร่างตัวละครก็คือตัวละครทุกตัวจะหยุดนิ่งจะขยับไม่ได้แล้วก็คือเราสามารถโจมตีที่วิญญาณที่เขาออกมาจากตัวเหมือนนึกภาพไอตอนที่อ่า Ancient One มันต่อยฮักอะครับแล้ววิญญาณฮักมันออกมาจากตัวฮักอะเออนั่นแหละเราสามารถตีวิญญาณได้เขาก็จะโดน damage กัน
ต้องดูหนังก่อนมาเล่นด้วยนะไม่ถ้าถ้าไม่งั้น <laughs> ถ้าไม่งั้นเล่นไม่เก่งไอ้สัส
ไม่งั้นเออมันก็ต้องมีก็ต้องมีเบียวมาเวลกันบ้างนี่เกมมาเวล
โอเคก็คือโดยรวมก็คือมึงคิดว่ามันอยู่ในระดับที่เก่งแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นโกงเพราะว่ามีตัวที่โกงกว่านี้
ใช่ใช่มีตัวที่โกงดีเพราะว่าอ่ะก็มัน nerf มาแล้วใช่ตอนอัลฟาคือโกงเลยเพราะไอ้ Sent เนี่ยตอนเขายิงอะเขา headshot ได้ตอนอัลฟาแต่ว่าตอน beta มันเขาปรับมาแล้วไม่ช็อตไม่ได้ damage ก็เลยแบบไม่ได้โกงขนาดนั้น
เออแต่ตอนที่มัน headshot ได้ก็คือเหมือนโกงมันนิดนึงนะ <laughs> เอาตรง
บ้าเลยเออ
เออ
บ้าเกินอันนั้น
เอออ่าโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Strange ตัวต่อไปก็คือแมกนิโตอ่ะอันนี้ตัว partner เล่นบ่อยอยู่ตัวนี้
อ่าใช่ตัวนี้ผมก็เล่นบ่อยลองนอมตัวนี้เนี่ยผมให้ผมให้สองกรณีก็คือถ้าเกิดเราเรามองเอามองแค่ตัวมันเองเนี่ยมันจะอยู่ที่เก่งครับแต่ว่าเผอิญเผอิญในเกมเนี้ยเผื่อคนไม่เคยครับมันจะมีระบบ team up ระบบ team up ก็คือเมื่อเราหยิบตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมาคู่กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ skill บางอย่างเพิ่มเข้ามาด้วยครับผมเป็นเฉพาะทางซึ่ง Magneto เนี่ยเขามี combo team up กับตัว Scarlet Witch ถ้าเกิดว่าในทีมเราอ่ะมี Scarlet Witch กับ Magneto อยู่คู่กันอ่ะเขาจะได้ skill ที่เป็นเป็นดาบเป็นดาบสีแดงอ่ะซึ่งดาบสีแดงเนี่ยตอน beta กับอัลฟาเนี่ยคือแม่งฟันแรงมากแม่งฟันสองที ดี พี เอส ตายไปเลยก็คือด้วยระบบนี้ครับ Magneto เลยเอาไปโกงนะครับตอนนี้ก็ Magneto ตัว skill ของเขาก็จะเป็นเหมือน Zarya ใน Overwatch ก็คือให้ bubble เพื่อนได้แล้วก็จะแบบว่าส่วนการยิงของเขาจะเหมือน Sigma เนาะก็จะเขาจะยิงกระสุนแม่เหล็กออกไปเรื่อยๆก็จะมี skill bubble skill โล่ที่คล้าย Defense Matrix ดีว่าที่ไอโล่เนี่ยมันสามารถกิน projectile ทุกอย่างแทบทุกอย่างในเกมเข้าไปได้รวมถึง ulti ตัวละครหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น ulti Iron Man ulti อ่า Hela ulti ใครอีก ulti Punisher ก็หลายคนนะที่เป็น projectile ก็ Magneto กินได้หมดครับ skill ที่เป็นม่านพลังของเขาข้อเสียอย่างเดียวของ Magneto ก็คือมันขึ้น high ground ไม่ได้ครับก็คือเป็นตัวที่ไม่มี mobility มัน reposition ไม่ได้อาจจะต้องแบบเพิ่งเดินเดินขึ้นบันไดหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าก็อาจจะแบบว่าเสียเปรียบหน่อยใน
ก็เกร็ด
map ที่มันต้องชิงพื้นที่ high ground
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีเกร็ดเอื้อ ulti ulti Magneto เนี่ยเขาจะรวบรวมเศษแม่เหล็กจากในแบบเอามาทำเป็นบอลเกงกีอะแล้วก็ปาลงไปซึ่งการรวบรวมเศษแม่เหล็กเนี่ยคือมันจะดูด projectile กระสุนทุกอย่างเข้าไปในบอลนั้นก็คือสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามยิงมามีตัวยิงสองตัวเนี้ยยิงมาแล้ว Magneto กด ulti อะฝั่งตรงข้ามจะยิงไม่โดนศัตรูแต่จะยิงเข้าไปในบอลเกงกิ Magneto คือมันถูกดูดเข้าไปก็คือเหมือนมันทำ damage ไม่ได้ในช่วงเวลานั้นใช่ครับ
<laughs> แม่ง ulti มันยังโกงอีก skill ธรรมดาก็โกงแล้ว
ใช่ใช่ จริงๆแต่ว่าอ่าข้อเสีย ulti ก็คือถ้าเกิดมันจะมีขีดจำกัดในการรับกระสุนอยู่ในการติสมมติว่าถ้ากด ulti เนี่ยแล้วฝั่งตรงข้ามช่วยกันรุมยิงกดคลิกซ้ายค้างเนี่ยแล้ว Magneto มันดูดดูดกระสุนเยอะเกินไปอ่ะ ulti เขาจะตกลงมาเลยแบบว่าไม่ได้ใช้ก็คือมันมันหายไปเลยเหมือนกับว่าเหล็กมันหนักเกินแล้วมันก็แตกนั่นแหละครับก็นั่นคืออีกหนึ่งข้อเสียข้อจำกัดของเขา
อ่าแต่ว่าก็ไม่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยว่าภาพภาพที่ว่าที่มัน ulti มันจะพังถูกปะมันจะได้ขว้างก่อนส่วนใหญ่
ใช่เกิดขึ้นแค่ตอน Punisher เกิดขึ้นแค่ตอน Punisher ulti แล้วเรารับรับไว้หมดครับมันก็จะร่วงลงมาเลย
ก็เหมือนแม่งกดแลกกันประมาณนั้น
ใช่กดแลกกันแต่ว่าที่มันอยู่ในโกงก็เป็นที่ดาบ Scarlet Witch ครับมันฟัน damage น่าจะร้อยยี่สิบห้าถ้าผมจำไม่ผิดมันฟันสองทีสองทีแล้ว ดี พี เอส ตายไปเลยแล้วก็ระยะฟันเนี่ยคือมันมันกว้างมากๆแบบยังไงก็โดนตัวเล็กแค่ไหนก็โดน
คือถ้าแบบว่าเป็นทีมที่เล่น Magneto กับ Scarlet เป็นแบบว่า stat ก็คือว่าค่า damage ของ Magneto มันจะแบบว่าเวอร์เกิน ดี พี เอส เสมอตลอด
ใช่ใช่เวอร์เกินเสมอถึงแม้ว่ามันจะมีระยะเวลาที่เขาจะเปิดดาบขึ้นมาได้เนี่ยแต่ว่าภายในช่วงเวลานั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า Magneto เป็นตัวที่แบบอันตรายที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้
อ่าก็เลยอยู่ใน tier โกงไปนะครับสำหรับตัวนี้
ใช่อยู่โกงไป
อ่ะตัวต่อไปมิสเตอร์กู๊ดต้นไม้
มิสเตอร์กูตอนแรกผมจะให้เฉยๆแต่ว่าหลังจากที่ได้ไปลองเล่นๆในบางด่านเนี่ยมันจะมันจะเก่งเลยในบางด่านก็คือส่วนตัวผมให้เก่งเพราะว่าด้วยความที่ถึงแม้ตัวกู๊ดอะมันจะเด่นด้านเขามี passive ก็คือเขาสามารถปลูกต้นไม้ได้ใช่ไหมต้นไม้เขาจะเป็นกำแพงและถ้าเกิดว่าเขาตีเขาตีฮิตโดนศัตรูในขณะที่เขาอยู่ใกล้กำแพงเนี่ยเขาจะได้เลือดเพิ่มก็คือเขาเป็นตัวยื้อที่แบบยื้อตาม choke ตามอะไรเนี่ยคือเก่งมากถ้าเล่นในด่านที่แบบมี choke อ่ะเขาเป็นตัวโฮ choke ที่น่าจะเก่งอันดับต้นๆเลยของเกมในตอนนี้จากแท้งในตอนนี้อะนะแล้วก็ ulti อ่ะคือ impact มาก ulti เหมือน Graviton Surge ครับแบบว่ามันจะรวบเอาไว้ตรงกลางแล้วก็ทำ damage ใช่
อ่าก็คือโดยสรุปก็คือว่ามันเก่งแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกด่านประมาณนั้น
ใช่ครับ
แต่ว่าด่านที่มันเก่งก็คือมันจะเก่งไปสุดทางของมันเลย
มันจะเก่งเลยใช่ใช่
อ่าแต่ว่าถ้าเทียบแบบแท้งอย่างไอแบบว่าสองตัวที่ว่ามาก็คือว่ามันยังยังโกงไม่เท่านะ <laughs> แต่ว่า
ไม่เท่าครับ
แต่ว่าถ้าพูดจริงคือมันโกงไม่เท่า
ก็อาจจะลงมากลางๆหน่อยอันนี้คุณอาร์ตว่ามันอยู่กลางๆหรือมันเก่งอะอันนี้จะถาม
มันอยู่ น่าจะแบบว่า กลางๆอ่ะแต่ว่าอยู่ในโซนบนอ่ะเพราะว่าในความคิดกูกูคิดว่าแบบว่ามัน มันต้องพึ่งด่านหน่อยวะ ถ้าเป็นด่านที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ปูมาให้มันขนาดนั้นตัวอื่นมันก็ทำในสิ่งที่มันทำได้ไงการจ่าย
อืมใช่ ๆ
damage การโซนพื้นที่อะไรเงี้ยเออ
อืม ถูก ไอ้ก็หนึ่งข้อเสียเลย ใช่ บางทีโพลตัวเองไม่ได้ มันมีโต้ คือมันขึ้น High ground ยาก ที่ขึ้น High ground ของมันคือมีเดินขึ้นบันไดกับอีกอย่างก็คือมันต้อง ใช้ skill ครับ เป็นการเกาะกำแพงเหมือนเหมยอะ เกาะกำแพงแล้วก็เกาะเป็น เป็น เป็น เป็นบันไดให้มันเดินขึ้นไป ใช่ มีสองทาง
อืมซึ่งเอาจริงๆถ้าพูดถึงว่าตอนเนี้ยในบางด่านที่มันไม่ใช่ด่านกว้างๆอ่ะก็คือว่า high ground มันเยอะ การที่แบบว่ามีตัวขึ้นไปเล่นแล้วมันเป็นตัวยิงๆอ่ะแล้วเราเป็นตัว
ใช่
passive อย่างพวกกูเนี้ยมันก็อาจจะไล่พื้นที่ได้ไม่ดี ก็เหนื่อยหน่อยถ้าถ้าจะแบบว่าเล่นตัวนี้ทุกด่านอะไรอย่างงี้
เหนื่อยเหนื่อย
ทุกด่าน
เหนื่อย
อ่ะโอเค
อืม
ต่อไปก็เป็น Peni Parker
Penny Penny ตัวนี้ตอนแรกผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวมันดู ตัวมันดูแบบว่าดูไม่ค่อยเหมือน Tank ขนาดนั้น แต่ว่าพอได้ลองเล่นจริงๆแล้วเนี่ย เออ ก็รู้สึกว่ามันเป็น มันเป็น Tank ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยแบบว่าด้วยปืนของเขาเนี่ยเขาจะยิง เขาจะยิงได้ค่อนข้างต่อเนื่องทำให้แบบเป็น tank damage ตัวหนึ่งที่แบบเป็น damage เสริมที่ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็มีคลิกขวาที่เป็นใยซึ่งใยคลิกขวาของเขาอ่ะมันจะสามารถขัด ขัด skill ของหลายๆตัวได้อย่างอ่าถ้าเป็น อย่าง Doctor Strange นะครับเวลาเขา ulti เขาจะต้องใช้เวลาร่ายเวทก่อนแบบว่าเปิดเปิด Agamotto ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเพนนี่คลิกขวาแล้วพันใย Magneto ทันเนี่ยคือมันจะ cancel ulti Magneto เลยแต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง signature move ของเพนนี่แล้วก็มีเรื่องของอ่าระเบิดเหมือน Junkrat เนาะซึ่งไอ้ระเบิดนี้เนี่ย อาจจะเพราะเป็นอัลฟาด้วยแหละคนไม่ค่อยรู้ก็อันนี้ก็ดักฆ่าได้หลายคนอยู่ไอ้ trick ระเบิดเนี่ยซึ่งผมก็เป็นเหยื่อเหยื่อของ trick นี้เหมือนกันคือออกจากบ้านมาคือขาขาดเลย โดนระเบิดนะฮะลืมเช็ค ครับแต่ว่าโดยรวม concept ตัวละครเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวตั้งรับอะครับเป็นแบบเป็นตัวโฮเหมือน Groot เป็นโฮโชกได้ดีมากด้วยระเบิดของเขาแล้วก็มี skill ซี ซี ที่ขัดได้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งครับแล้วก็ตัวนี้ปีนกำแพงได้ครับขึ้น high ground นะครับเก่งกว่า Groot ก็ให้ tier ก็ให้เก่งนำ Groot ครับ แต่ไม่ถึง Strange ครับ
อ่าแต่ว่ามันก็เรียกว่าไงอะ playstyle ของเพนนี่จะเป็นแนว passive มากกว่ากว่าการที่แบบว่าทำให้อะไรเกิดขึ้นจะเป็นการรอให้เขาทำอะไรเกิดขึ้นแล้วเราค่อย react กับเขาแทนประมาณนั้น
ใช่ครับถูกครับ
ถ้าเป็นตัวเพนนี่อ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยเนาะตัวมันดูทำอะไรได้เยอะกว่ากูจริงๆอ่ะถ้าแบบเหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าเออแบบถ้าด่านมันเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้มีพื้นที่ที่แบบว่าแคบขนาดนั้นให้กูเล่นอ่ะสิ่งที่กูทำได้เพนนี่มันก็ทำได้ไงอย่างการยืนค้ำหรือว่าการจ่าย damage เงี้ยมันก็อยู่ในแบบว่าสเกลเดียวกันเออ ประมาณนี้ต่อไปก็เป็นตัวที่แบบว่าต้องบอกว่าเป็นแทงที่ออกมาหลังสุดเลยหรือเปล่าใช่ไหมสำหรับทอ
อ่าใช่ครับออกแฮงออกหลังสุดออกมาตอนอ่าตอน
เพิ่งมา
beta ครับออกมาตอน beta ทอ
อ่าโค้ด beta เนาะตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็ว่าไงพัดสำหรับตัวนี้
เอ่อทอให้กลางๆเฉยๆกันเพราะว่า นี่ก็เล่น Thor น้อยด้วยเพราะแบบชั่วโมงบินน้อยแต่ว่าความรู้สึกที่ได้เล่น Thor คือมันเป็น Tank ที่แบบว่ามันไม่ใช่ตัวทำพื้นที่อะแบบว่ามันมันเหมือนเป็นตัวที่ต้องเดินเข้าไปหวดต้องเป็นตัวที่เดินเข้าไปหวดใช่แล้วก็เขามี passive ก็คือถ้าเขาปาค้อนแล้วปากลับมาเนี่ยเขาจะได้โล่คือเหมือนกับว่าเขาต้องเขาต้องการการปะทะเพื่อที่จะให้ดึงศักยภาพตัวเขาออกมาแล้วก็ส่วนเขาจะมีอีก skill หนึ่งก็คือเขาจะแปลงร่างเขาเป็นร่างสายฟ้าซึ่งร่างสายฟ้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากการโจมตีใกล้ไประยะไกลซึ่งไม่ได้ไกลมากก็ระยะกลางๆก็ไอ้ร่างเนี้ยถามว่ามันยิงแรงไหมก็ก็ยิงแรงนะแต่ว่ามันไม่ได้แรงถึงขนาด Magneto ดาบอะก็เลยแบบว่ามัน heal ทัน support เกมนี้มัน heal แรงอะมันก็ heal ทันก็เลยแบบว่าไม่ได้มี impact อะไรมากตอนที่เล่นตัวนี้สิ่งที่เก่งของตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือแบบว่าอ่าตอนที่เขาอะหรือว่าทีมของเขาอะโดนไดใช่ไหมการโจมตีของเขาอะมันจะแบบติด knockback นิดหนึ่งพวก skill พุ่งอะไรของเขาน่ะมันจะแบบว่าทำให้ตัวที่โดดมามีการชะงักนิดหน่อยแล้วก็ด้วยความที่เขาตีอะเนาะมันก็จะแบบมีมันก็จะแบบว่ามี damage ที่ค่อนข้างแรงพอไประยะประชิดก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ไดได้ค่อนข้างเก่งแต่ว่าในสถานการณ์อื่นนี่มองว่ามันมันต้องการแบบว่าต้องการคนช่วยมากกว่าเนี้ยก็เลยให้กลางๆแบบว่าเล่นคนเดียวมันยากหน่อย
อืมก็แบบว่ามันอารมณ์เหมือนเป็น ดี พี เอส ตัวใหญ่ <laughs> มากกว่าเป็นแท้งใช่ <laughs> ปะ
ใช่ๆ
feel feel นะปะมันเหมือนแบบมันไม่ได้มี skill อะไรที่มันดูแบบว่าดูเอื้อให้ตัวเองเป็นแท้งเหมือนตัวอื่นๆเขาอะที่เขาแบบว่ามี skill ที่แบบว่ามันมัน sustain มัน control พื้นที่บ้างอะไรเงี้ยแต่ไอ้เชี่ยนี่คือแบบว่ามีแต่ damage
ตัวตีทื่อๆอะใช่ตัวตีทื่อๆเลยแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เก่งของตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน Hera ที่เราค่อยไปว่ากันมันจะเกี่ยวกับ Team Up นะครับก็รอถึง Hera ค่อยว่ากัน
<laughs> อา
แต่สำหรับ Thor ต่อนนี้ให้เฉยๆไปก่อนแล้วก็อ๋อ
อืม
ulti บางคนอยากรู้ ulti ของเขาก็จะกระโดดขึ้นฟ้าเหมือนในหนังครับแล้วก็ชาร์จสายฟ้าไว้ที่คอนะแล้วก็แล้วก็ตั้มลงมาที่พื้นครับอ่าเหมือนในหนังเลยก็ damage ก็แรงครับแรงมากแต่ว่ามันช้าครับกว่ามันจะกว่ามันจะร่ายจนแบบ damage แรงขนาดนั้น ส่วนตัวก็เลยให้กลางๆครับค่อนข้างยากตัวนี้
คือเขา คือเขาก็วิ่งไปแล้วกว่ามึงจะชาร์จเสร็จอะ
ถูกๆๆต้องให้เพื่อนช่วย
<laughs> เอออันนี้ก็คิดเหมือนกันผมก็คิดว่ามันอยู่ประมาณนี้เนาะโอเคตัวต่อไปก็ Bruce Banner พี่เขียวฮักของเราครับ
พี่เขียวนี่เป็นตัวที่ผมพยายามที่จะเล่นมากในช่วงสมัยหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ผมได้เล่นเข้าไปแล้วผมให้ไปที่เฉพาะทางเลยตัวนี้
อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับสาเหตุก็คืออ่า concept ของตัว Banner เนี่ยก็คือตตอนที่เราเล่นเนี่ยเราจะอยู่ในร่างร่าง Hulk เนาะร่าง Smart Hulk อ่าเป็นชื่อร่างเขาอ่า Hero Hulk Smart Hulk จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นเขาจะเป็น Hulk ที่ Hulk ที่มีสติเนาะก็จะเขาก็จะแบบมีร่างกายที่แบบโดดได้กระโดดเหมือนลิงในวิน Winston ใน Overwatch อะเออกระโดดโดยการกด Space Bar Space Bar ค้างเขาก็จะกระโดดไกลปึ๊บพอเขามีกระโดดเนี่ยเขาจะมี skill skill E อ่า skill E ของเขาก็คือเขาจะพ่นลำแสงพอพ่นลำแสงไปโดนใครเนี่ยเป้าหมายที่โดนพ่นลำแสงอะจะถูกจะติดสถานเอ่อจะติดสถานะหนึ่งที่มันแบบว่า pretend เหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ใน map คือเขาจะไม่ได้ไม่โดน damage แล้วก็ไม่สามารถทำ damage มันโดน stun แล้วเขาก็จะไม่ถือว่าเป็นคนที่ contest อยู่ด้วย ก็คือ สมมติว่ามีคนยืนรถเนี่ยแล้วก็ฮักกด E ใส่เนี่ยมันจะเหมือนว่าเขาไม่ได้ contest รถใช่เหมือนลบเขาออกไปจากเกมในชั่วขณะหนึ่ง
อืม
แล้วก็มี skill shift อันนี้จะเป็น skill ปกป้องเพื่อน skill เดียวของฮักก็คือเขาจะให้โล่กับเพื่อนรอบตัวใช่ครับ
ก็มันจะเป็นเป็น
โล่สีเขียว
feel เหมือนแบบว่าโล่ของแมนิโต้ใช่ไหมไอพัดประมาณนั้น
ใช่ใช่แต่ว่าจะให้เป็นเพื่อนรอบๆตัวที่อยู่ด้วยกัน ซึ่งที่ต่างกันก็คือศัตรูที่ยิงโล่สีเขียวเนี่ยโล่ของฮักเนี่ยมันจะไปเพิ่ม ulti ให้ฮักซึ่ง ulti ของฮักก็คือแบบว่าเขาจะแปลงร่างจากไอไอฮักฉลาดอะกลายเป็นฮักฮักแบบฮักที่เรารู้จักกันอะก็ฮักแบบที่โหดร้ายอะเนาะก็จะเป็นฮักตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆเลือดพันห้าแบบวินตันเลย
<laughs> ที่โหดร้าย
ulti ตัวนี้ฮักตัวนี้ก็จะตีแรงมี skill ที่ตบมือ Thunderclap เนาะคลิกขวาก็จะแรงมากๆ skill นี้ แล้วก็จะสามารถจับศัตรูทุ่มได้เหมือนที่ทุ่มโลกีในหนังอ่ะเออก็จะเป็น ซี ซี ชิ้นหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็จะเก่งด้านการยื้อใช่ตอนที่มี ulti นะแต่ว่าที่ให้มันอยู่ในเฉพาะทางเนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่มันทำได้อะไอตัว Venom เนี่ยมันจะทำได้เก่งกว่าหมดเลยก็คือฮักเนี่ยการที่มันจะกระโดดเข้าไปอ่ะมันต้องกด spacebar ค้างใช่ไหมครับซึ่งกว่าเราจะกด spacebar ค้างจนถึงในระยะที่มันกระโดดได้ไกลขนาดนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาซึ่งพอเราเข้าไปเนี่ยเรามีแค่กด shift อะที่เป็นโล่อะเราเข้าไปเราโดนยิงอะเราแทบไม่มี skill อะไรออกมาเลยก็มันเหมือน one way trip ครับเราเข้าไปมีขาไปไม่มีขากลับตัวนี้แล้วก็ก็จะกลับสู่ร่าง Banner อย่างรวดเร็วตัวนี้คือเวลาถ้าเลือดหมดตัวเนี่ยก็จะไม่ตายครับก็จะกลายเป็นตัว Banner กันเป็นตัวเล็กครับเหมือนดีว่าเลยครับเก็บ
ก็
ulti ก็กลายร่างเป็นอย่างนี้ไป
อ่า ก็คือประมาณว่าตัวมันค่อนข้างที่จะมี condition ในการเล่นเยอะกว่าแทงตัวอื่นในขณะที่สิ่งที่แม่งกว่าจะทำได้เนี่ยตัวอื่นแม่งก็ทำได้เหมือนกันง่ายกว่าด้วย
ใช่ ใช่ก็ที่ให้เฉพาะทางเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมแล้วทำไมไม่ให้มันเป็นอ่อนไปเลยก็คือที่มันเฉพาะทางก็เพราะว่า mechanic team up เนี่ยครับ team up ที่ตัวฮักจะให้อ่ะคือให้ Iron Man กับ Doctor Strange ครับสามตัวเนี้ยแบบว่า combo กันถ้าเราหยิบฮักกับ Doctor Strange เนี่ย Doctor Strange เขาจะได้ skill ที่เป็น buff skill หนึ่งใน skill หนึ่งของเขาจะเป็นระเบิดรอบตัวเนาะซึ่งระเบิดรอบตัวของเขาของ Doctor Strange Doctor Strange เนี่ยมันจะแรงมากแบบแรงขึ้นเยอะเลยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยแล้วก็พอหยิบคู่ Iron Man เนี่ยอ่าเขาก็จะได้ Iron Man จะได้ลำแสงสีเขียวเนาะซึ่งแสงสีเขียวเนี่ยแม่งก็แรงมากเหมือนกันแรงแบบแรงแค่ไหนอาจพอจะอธิบายได้ปะแบบคร่าวๆ
ก็น่าจะแรงแบบแรงสัตว์เลยอะ <laughs> อันนี้อาจจะพูดถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่ว่ามันรู้สึกได้เลยอะว่ามันแรงขึ้นจริงๆอะ
แบบอาจจะสองอันตายปิด damage เร็วแบบจับต้องได้เลยอะแบบอาจจะแบบหวังพึ่งได้ได้จริงๆอะกับ team up เนี่ยแบบว่า Iron Man จะจะแบกเลยอะแบบแบกสุดๆพอมีฮักอยู่ในทีมก็เลยเป็นเฉพาะทางไป
อ่า ก็คือมันเห็นความต่างแบบว่าการที่เรามีกับไม่มีฮักเนี่ยมันแรงต่างกันแค่ไหนอะสำหรับ skill ของไอรอนแมน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ผมก็คิดเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้คือผมไม่ได้เคยเอาไปเล่นในแมตช์จริงๆนะ จากการที่เห็นในพัดเล่นอย่างเดียว ผมก็ไปลองเล่นในโหมดไอ้มัน sandbox อ่ะ เออ โหมด โหมด practice range มา ก็แบบว่ามัน มันดู moveset มันดูซับซ้อนเกินอะ แบบว่าต้องกระโดดนู่นกระโดดนี่แล้วแบบว่ามัน มันไม่ได้สามารถเลือกพื้นที่ที่จะลงได้ง่ายเหมือนวิงตันใช่ปะเหมือนในโอเวอร์อะ
เออใช่ใช่ใช่
ไอตัวนั้นคือแบบว่าถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าเราจะกะระยะโดดได้ เออ แต่ไอตัวเนี้ยมันผมว่ามันยุ่งยากไปอะ แต่ reward ที่ได้มาคือแบบตัวอื่นมันก็ทำได้อะเดี๋ยวแบบว่าถ้าพูดถึงตอนเนี้ยอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ว่าถ้าไปพูดถึง Venom อะคือจะเห็นเลยว่าไอที่ผมพูดไปอะมันคือยังไง เออ อ่ะก็มาถึง Venom เลยแล้วกันตัวต่อไป
อ่ะ Venom ไปโกงกันเลยก่อนพูด
<laughs>
<laughs> อ่า Venom นี่เป็นแทงที่ผมมองว่าเก่งที่สุดในเกมเลยเพราะว่ามันทำได้เกือบทุกอย่าง ก็คือ Venom เนี่ยมันจะคล้ายๆ Wrecking Ball เนาะเขาจะมีเขาจะใช้เมือก symbiote อะเป็นแบบสลิงคล้ายๆโหนเหมือนสไปเดอร์แมนอะเขาจะโหนเข้าไปได้ซึ่งไอโหนเนี่ยมันโหนไกลมากแล้วก็เร็วด้วยก็เป็นตัวไดอีกตัวหนึ่งเลยพอเขาโหนกลางอากาศเนี่ยเขาจะมี skill หนึ่งเป็น skill กดตัว F กดตัว F ของเขาก็คือพอเขาอยู่กลางอากาศเนี่ยเขาจะพุ่งลงมาเหมือนอุกกาบาตลงมาที่พื้นแล้วก็จะยกศัตรูขึ้นเป็นซีซีซึ่งการขาลอยพื้นในเกมนี้เนี่ยคือมันเป็นผลดีมากเลยตัวยิงเนี่ยคือมันจะยิงง่ายขึ้นนะพอตัวลอย ซึ่งอ่ะ moveset ก็มีสอง skill เนาะซึ่ง combo กันเป็นสลิงแล้วก็พุ่งมาลงลงสู่พื้นพอพุ่งลงสู่พื้นเนี่ยมันจะเข้าสู่อีก skill หนึ่งที่เป็น combo คือคลิกขวาของ Venom คลิกขวา Venom เนี่ยมันจะปล่อย symbiote ที่เป็นเมือกเข้าไปรอบตัวของเขาเนี่ยไปมัดตัวที่อยู่รอบตัวเขาไอตัวที่ถูกมัดเนี่ยจะติด slow แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาออกระยะเมือกตัวเนี้ยที่มัดตัวเขาไม่ทันเนี่ยเขาจะโดนระเบิดประมาณครึ่งหลอดเลย damage ก็คือบังคับให้ต้องเดินออกจาก Venom หรือไม่ก็ต้องสู้ Venom แล้วก็แลกไปเลยใช่แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้ skill sustain มันจะมีไหม skill sustain Venom เป็น skill sustain ที่เลือดเยอะสุดในเกมครับก็คือกด E Venom เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดตามจำนวนเลือดของ Venom ที่หายไปก็คือสมมติว่า Venom มาเลือดสมมติว่าห้าร้อยกันผมจำไม่ได้เลือดห้าร้อยถ้าเกิดว่ามันโดน Venom เนี่ยโดนยิงจะเลือดร้อยหนึ่งถ้ากด skill กด E ขึ้นมาเนี่ยเลือดมันจะเด้งเป็นประมาณแปดร้อยครับถ้าผมจำไม่ผิดนะนะซึ่งมันแบบมันโกงมากๆอันนี้คือมันไม่ตายนาทีตัวนี้แล้วก็แบบเดี๋ยวพอกดยื้อปุ๊บ skill สลิงแล้วก็วนมาอีกมันก็จะวนไปอย่างนี้ครับวนเข้าวนออกแล้วก็ไม่ตายนาทีครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในตอนนี้แล้วก็น่าโดน nerf ครับผม
คือแบบว่า ซี ซี แม่งก็มี sustain แม่งก็มี damage แม่งก็ยังมีอีก
เออ เออ mobility แม่งก็มีอีก
<laughs> เออ คือมีมีทุกอย่างเลยที่แบบว่าตัวละครตัวหนึ่งที่ดีแม่งควรจะมีอะ
เออก็ปีนกำแพงก็ด้วยครับขึ้น high ground ได้ไม่ต้องสลิงขึ้นก็ได้เราเราปีนกำแพงขึ้นน่ะเออเราก็ใช้อุกกาบาตอะท่าที่เราพุ่งลงไปเราพุ่งลงไปเสร็จปั๊บอะเราค่อยสลิงออกอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้คือไม่ตายเลยขึ้น Venom เนี่ย
อืมคือมีมีภาพการเล่นที่แบบว่าหลากหลายโคตรๆอาจจะนำแมกนิโต้ไปเลยไหม
ใช่ นำไปเลยนำไปเลยตัวนี้
อ่ะแล้วก็ อันนี้คือน่าจะไม่พูดไม่ได้นะไอ้พัดจะเป็นเรื่อง team up ด้วย
อ่าใช่แล้วก็ team up ของ Venom เนี่ยก็คือเก่งเหมือนกันก็คือ team up Venom เนี่ยเขาจะ team up กับอ่าตัวเพนนี่แล้วก็สไปเดอร์แมนเนาะเป็นครอบครัวครอบครัวแมงมุม ก็คือสิ่งที่สองคนเนี้ยจะได้ก็คือเขาจะได้เมือกสีดำเป็นเกาะเมือก ก็คือเพนนี่กับปีเตอร์อ่ะจะมี จะมี symbiote มาเกาะไว้ที่ตัวซึ่งสองคนนั้นน่ะสามารถใช้ symbiote เนี่ยเป็นเกราะป้องกันตัวได้ซึ่งจะเป็นเกราะหนามทำ damage แล้วก็ knockback ศัตรูที่เข้ามาใกล้ๆก็คือเหมือนเป็นการกลบจุดอ่อนสไปเดอร์แมนส่วนหนึ่งแล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้กับเพนนี่เพิ่ม damage ให้เพนนี่ด้วยส่วนหนึ่งครับก็คือเป็นตัวที่แบบ team up ก็มีประโยชน์ตัวก็ยังเก่งอีกก็คือแบบหยิบมาเนี่ยยังไงก็แบบยังไงก็คุ้มอ่ะตัวเนี้ยเออยังไงก็ต้องเล่น
คือแบบว่าเล่นเหอะถ้าอยากถ้าแบบว่าเล่นหมด rank แล้วแบบต้องการจะดัน rank อะไรเงี้ยเล่นเหอะ
ใช่
<laughs> คือแบบว่า
อ๋อใช่แล้วก็มันมันโดนแบนนะครับใน rank ถ้า rank Diamond ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีระบบแบนเนาะซึ่ง Venom เนี่ยมันจะเป็นตัวที่โดนแบนแบบ แบนเยอะเลยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไปเล่น Strength กันใช่ Strength มันก็เลยเก่ง
ก็อาจจะเป็นสองตัวนี้ที่โดนแบนใน
ใช่ครับผม
rank บนๆมานิโต้ด้วยอืม
ใช่
อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเวนอม เรียกได้ว่าตัวอรรถประโยชน์ทำให้กับทุกอย่าง
ใช่ครับ อืมใช่ก็ ulti ใช่คือพูด ulti Venom ก็คือเขาจะมุดลงดินนะแล้วก็กลายเป็น symbiote ยักษ์ แล้วเขาก็จะเลือกพื้นที่ในการที่จะแบบว่ากัด กัดเป้าหมายที่อยู่ในวงกลมวงนั้นนะที่ Venom เลือกซึ่งพอเขากัดเสร็จเนี่ยเขาจะได้เลือดเพิ่มด้วยก็เป็นอีกหนึ่ง sustain แล้วก็สิ่งที่ผมใช้ใน ulti นี้เนี่ยคือไม่ใช่เป็น ulti ที่เอาไว้หวังฆ่าแต่เป็น ulti ที่เอาไว้หวัง sustain เพิ่มหรือไม่ก็เราใช้ ulti เนี่ยเพื่อล่อ ulti ของ support ได้ครับผมเพราะว่า support พอมันโดนกัดเนี่ยกัด damage ก็แรงครับครึ่งหลอดครับ ถ้าเกิดว่าโดนกัดแล้วโดน combo เข้าไปเนี่ยยังไง support ก็ตายเขาก็ต้องแบบพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอด ก็คือเป็น ulti ที่ใช้แลก skill ได้ค่อนข้างดีเลย ulti นี้
อืมก็ประเด็นคือมันอย่างที่พัดบอกคือมัน มันไม่ได้เบาด้วยไงมันฆ่าได้จริงๆไงบางทีอะ
อืมใช่
เออมันก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Venom หมดในส่วนของ category tank ไปแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ดี พี เอส บ้างอ่ะ